อ่ะคำนะคะมาดูอันแรกคำควบกล้ำในภาษาไทยนักเรียนคำควบกล้ำจะมีสองประเภทคือคำควบกล้ำแท้กับคำควบไม่
ไม่แถ
แท้นะคะคำควบกล้ำแท้ก็คือมันจะออกเสียงพร้อมกัน นะคะ อ่ะมาคุณครูเพิ่งเริ่มนะลูกคำควบกล้ำนะคะก็คือควบกล้ำแท้คือมันจะออกเสียงพร้อมกันทั้งสองตัวเลยนะคะอย่างเช่นคำว่ากรีดกรายเห็นไหมคะกอไก่ออกเสียงพร้อมกับรอเรือก็คือออกเสียงพร้อมกันทั้งสองตัวนะนักเรียนดูคำว่าพร้อมพอรออมพร้อมพร้อมไม่ถูกเห็นไหมคะเราจะออกเสียงทั้งพอพานและรอ เรือเนาะอย่างนี้เขาเรียกว่าควบแท้ อย่างเช่นคำที่คุณครูยกตัวอย่างจะมีคำว่ากรีดกรายกับคำว่าโคลน เห็นไหมคะคำควบกล้ำเนี่ยจะมีก็คืออะไรนักเรียนมันจะมีตัวอักษรคู่กันคู่กับรอเรือมันมีอะไรบ้างลูกรอเรือลอลิงแล้วก็วอ แหวนใช่ไหมคะแต่นี่คุณครูไม่ได้ยกตัวอย่างวอแหวนวอแหวนเช่นคำว่า ควายอย่างเงี้ยได้ไหมคะคอวอายอควาย ขวางอย่างเงี้ยเห็นไหมคะมันจะออกขอไข่กับวอแหวนพร้อมๆกันเนาะเพราะฉะนั้นคำควบแท้ก็จะมีนี่ละ3ตัวมันจะออกเสียงพยัญชนะต้นกับรอเรือลอลิงวอแหวนเนี่ยพร้อมๆกันนะ คำควบไม่แท้มี2อันอันนี้คุณครูนักเรียนจะงงเนาะคุณครูไม่ได้ตีกรอบให้ นะ ปึ๊บ จะมี2ประเภทคือออกเสียงแค่ตัวหน้าตัวเดียวมันตามหลังด้วยรอเรือก็จริงแต่มันไม่ออกเสียงรอเรือมันออกแค่ตัวหน้าแค่ตัว เดียว นะถ้าออกตัวหน้าตัวเดียวจะต้องขึ้นต้นด้วย4ตัวนี้ คือซอโซ่สอสาราสอเสือแล้วก็จอจานนะคะเช่นคำว่าไซเห็นไหมเราไม่ออกเสียงว่าไรไรเห็นไหมเราไม่สามารถออกเสียงรอเรือออกมาได้เข้าใจไหมคะ อันนี้รอเรือตามด้วยซอโซ่เห็นไหมคะก็จะออกแค่เสียงซอโซ่ อ่านว่าไซ ต่อไปสอสาราสอสาราตามด้วยรอเรือเราไม่อ่านสรัดสรัดเห็นไหมมันออกเสียงยากนักเรียนเรื่องของเรื่องอ่ะ มันก็จะอ่านว่าสัทธาเฉยๆเห็นไหมคะไม่ออกเสียงรอเรือ สอเสือเหมือนกันสอเสือกับรอเรือ ส่างเศร้า ส่างเศร้านะ เห็นไหม เสือ กับสอสาลาจริงเราอ่านจริงไหมลูกจริงจริงอย่างนี้ไหม ไม่ใช่เนาะเราก็อ่านว่าจริงเฉยๆออกแค่จอจานเพราะฉะนั้นจำไว้ออกเสียงตัวหน้าตัวเดียวจะมี ซอโซ่สอสาลาสอเสือแล้วก็จอ จาน นะคะถ้ารอเรือมาตามหลังพวกนี้เราจะไม่ออกเสียงรอเรือเราจะออกเสียงแค่เสียงซอโซ่สอเสือสอสลาแล้วก็จอจานนะคะ ต่อไปควบไม่แท้ประเภทที่สองคือ ตัวทอทหารกับรอเรือติดกันจะออกเสียงอะไรคะ ซอ โซ เช่น ทรอายอเห็นไหมเราอ่านว่าทราย ซับ ปลาอินทรีเห็นไหมคะเปลี่ยนจากทอทหารรอเรือเป็นซอโซอักษรนำนักเรียนอักษรนำมีก็คือ พยัญชนะต้นสอง อยู่ทำไมกัน ติดกัน แล้วมันก็เลยประสมด้วยสระเดียวกัน อักษรนำมี3ประเภท ประเภทที่1คือออ่างนำยอยักษ์มี4คำคือ ยา ยูอย่างอยาก เห็นไหมคะออ่างกับยอยักษ์ใช้ตัวสะกดเดียวเอ้ยใช้สระเดียวกันใช่ไหมคะออ่างมานำยอยักษ์เพราะฉะนั้นออ่างนำยอยักษ์จะมีแค่4คำนี้คือยายูยางอยากท่องไว้อย่างนี้แหละนะคะอันนี้เป็นเรียกว่าตัวอักษร นำ ต่อไปหอหีบข้อ2หอหีบนำอักษรต่ำ อักษรต่ำมีตัวอะไรบ้างเด็กๆจำได้ไหมคะแล้วก่อน ครูขยับจอแป๊บนึงเด็กๆดูค่ะ พยัญชนะไทยมี44ตัวแบ่งออกเป็นอักษรกลาง9ตัว อักษรสูง11ตัวและอักษรต่ำมี24ตัว ใช่ไหมคะอักษรต่ำยังแบ่งเป็น ต่ำคู่กับต่ำเดียว ใช่ไหมคะ อักษรต่ำ24ตัวอ่ะทีนี้นักเรียนดูต่ำคู่เวลาท่องต่ำคู่นักเรียนขอไข่ ท่องว่าอะไรลูกพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ คำว่าพ่อค้าให้นึกถึงเสียงพอพานกับพอสำเภา พ่อค้าคำว่าค้าก็คอควาย ฟันก็ฟอฟันทองก็แทนทอพุทธเท่าทอมุนโททอทหารทอธง ซื้อก็ซอโซ่ช้างก็ชอช้างแล้วก็ฮอนกฮูกก็คือห่อนะคะท่องต่ำคู่ให้ท่องว่าพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ ใช่ไหมคะอักษรกลางนี่น่าจะเรียนมาตั้งแต่ป.2 แล้วใช่ไหมไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปาก โอ่งเคยท่องแล้วใช่ป่ะ แล้วก็อักษรสูงก็คือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีก็คือผอพึ่ง ฝาก็ฝอฝาถุงก็แทนถอฐานกับถอ ถุง ข้าวก็แทนขอไข่กับคอขอขวดแต่ขอขวดเราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ สารก็เสียงสอทั้งหลายให้หอหีบฉันก็ฉอชิงอย่างนี้นะคะกลางกับสูงเนี่ยครูคิดว่าเด็กๆน่าจะจำได้แหละไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปักโอ่ง อักษรสูงก็ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ส่วนอักษรต่ำมีต่ำคู่กับต่ำเดี่ยวต่ำคู่นักเรียนก็ท่องไว้ว่าพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ มันจะช่วยให้เราจำได้อ๋ออักษรต่ำคู่เหรอพ่อค้าซื้อฟันทอง พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อเฮ้ยตัวนี้มันซอโซ่แสดงว่าซอโซ่เป็นต่ำ อักษรต่ำคู่นะคะอักษรต่ำ อ่ะต่อไปต่ำเดียวต่ำเดียวก็งูใหญ่นอนอยู่ณวัดณริมวัดโมลี โลกอันนี้คุณครูก็ท่องมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลี โลกงูก็งองูใหญ่ยอหญิง นอนก็นอหนูอยู่ยอยักษ์ณก็คือนอเนนริมรอเรือ วัดก็คือวอแหวนโมก็คือมอม้าลีก็รอจุฬาแล้วก็โลกก็คือลอลิง อ่ะเมื่อกี้เขาบอกว่าหอหีบนำอักษรต่ำเขาไม่ได้บอกว่าต่ำคู่หรือต่ำเดี่ยวใช่ไหมคะ นี่อ่ะหอหีบนำคำว่าหนี คำว่าหนีหอหีบนำนอหนูนอหนูเป็นงูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลีโลกงูใหญ่นอหนูเป็นต่ำเดี่ยวเห็นไหมคะแสดงว่าหอหีบนำนอหนู เวลาอ่านเนี่ยนักเรียนมันก็จะออกเสียงเหมือนอะไรลูก เหมือนเสียงไม้จัตวาถูกไหมนออีนีนีไม่ตีหนีใช่ไหมคะแต่เวลาเราสะกดเราต้องอ่านว่าหอนออีหนี อ่ะต่อไปหลบ หอหลบก็หอหีบนำลอลิงลอลิงมีอะไรนะ งูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลีโลกใช่ไหม อ่ะหลีกนี่ก็ใช่ หรอกนี่ก็ใช่หมอก็ ใช่เนาะอ่ะสังเกตมันก็จะออกเสียง เหมือนตัวนั้นน่ะแต่เป็นเสียงไม้จัตวาแต่เวลาเราอ่านเราก็จะ หอรอโอบอ หลบใช่ไหมหอรออีกอหลีกนะเพราะฉะนั้นหอหีบจะนำแค่อักษร ต่ำนะหอนำนะคะจะจำไว้มันจะต้องมีอะไรนะลูกพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อกับ งูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลี โลกใช่ไหมคะ อ่ะต่อไปอักษรกลางอักษรกลางมีอะไรมั่งใครจำได้ ไก่ จิกเด็ก ใช่ไหม มีอย่างลบไหมเนี่ย อ่ะ อักษรกลางมีอะไรลูกไก่ จิก เด็กตาย เด็ก ตายบนปากโอ่งใช่ไหม สูงมีอะไรคะ ผี ปาก ถุง ข้าวสาร ให้เอ้ยให้ โทษทีนักเรียนให้ต้องห่อหีบเนาะ ให้ ฉันใช่ไหมคะ อักษรในกลุ่มนี้ กลุ่มที่หนึ่งคืออักษรกลางอันนี้อักษรสูงไปนำอักษรต่ำเดี่ยวต่ำเดี่ยวเมื่อกี้อะไรนะลูก งูอะไรนะ จำได้ปะ
งูใหญ่นอนอยู่ ณ ริมวัดโมลีโลก
ใช่งูใหญ่ นอน อยู่นะ ริม วัด ปิดอันนี้ก่อน โมลี โลกใช่ไหมคะอ้าวครูกดผิดเลย ทีนี้นักเรียนดูสังเกตเห็นไหมคะ ถ้ามันนำแค่พยางค์เดียวมันก็จะอ่านสระเดียวกันเหมือนไอ้หอหีบที่มันนำนี่แหละเห็นไหมคะ แต่ ถ้ามันนำสองพยางค์คำที่เป็นสองพยางค์นักเรียนดูจมูกจอจานเป็นอักษรกลางเห็นไหมคะ จมูกใช่ไหมมอม้าเป็นอักษรต่ำเดี่ยว เวลาเขาอ่านเขาจะอ่านตัวแรกอ่านเสียงสระอะกึ่ง เสียงอ่านว่าจะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะอ่านแบบมีหอหีบ นำใช่ไหมอ่านว่าจะ หมูหอมาอุกหมูใช่ไหมคะต่อไปมาดูคำที่สองคำที่สองอะไร ตลาดใช่ไหม ตลาดตอเต่าเป็นอักษรอะไรลูก อักษรกลางใช่ไหมมานำลอลิงลอลิงเป็นต่ำเดี่ยวใช่ไหมคะเวลาอ่านตอเต่าเนี่ยต้องใส่เสียงสระอะกึ่งเสียงใช่ไหมลูกตออะ ตะ แต่คำว่าอันนี้หอลออาดอ ลาดตะ ลาดเข้าใจยังคะ ถ้า
เข้าใจค่ะ
อักษรกลางหรืออักษรสูงมานำต่ำเดี่ยวเนี่ย อ่านสองพยางค์คือตัวแรกต้องอ่านเสียงอะกึ่งเสียง ตัวที่สองต้องอ่านมีหอหีบ นำ นะคะกนกก็เหมือนกันอันนี้ไม่มีสูงเลยนะอะลองเอาดูสูงนะลูก สง่าใช่ไหม ก็อ่านว่าไงลูก สออะสะ โอ้ยหองออาหงาหงาไม่เอกงาแบบนี้ จำได้ยังเนี่ยได้เกือบเยอะเลย ถ้านักเรียนจำ3 step นี้ได้ สูงไปโทษทีกลางสูงต่ำเดี่ยวที่เหลือก็เป็นต่ำอะไร ต่ำคู่ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน งูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลีโลไปมาดูตัวการันตัวการันคำสุภาพของตัวการันเขาเรียกว่าไม้ทันท คาต มันก็คือทันทคาตก็คือมันไปอยู่บนตัวไหนตัวนั้นจะไม่ออก เสียง ใช่ไหมคะเช่น มีไม้ทันทคาตตรงคอระฆังใช่ไหมเสียงคอระฆังก็จะไม่มีใช่ไหมคะหรือ ภาพยนตร์ ตรงนี้ก็จะไม่มีใช่ไหมคะอันนี้บางทีมันเป็นสองอันนี้ใช่ไหม วัน ศุกร์ ไม้ทันตคาตอยู่ที่รอเรือก็จะไม่ออกเสียงตรงรอ เรือนะคะทีนี้คำที่มีตัวการันเนี่ยคุณครูให้แบบฝึกหัดไป20ข้อนะคะใน20ข้อนี้เด็กๆสามารถสืบค้นได้ไหนลองคุณครูลองยกตัวอย่างสัก3คำนะในแบบฝึกหัดนะ นักเรียนดูคำนี้อ่านว่าอะไรลูก
รั
รัตนโกสินทร์
นักเรียนจำได้ไหมว่าตัวอะไรการัน โอ้ยรีบเปิดกันใหญ่
ศิลป์
ฮะ
คำว่าศิลป์แน่ๆ
ใช่ แบบนี้เปล่า ใช่ป่ะ ลองไปหาดูนะต่อไปคำที่สอง ราชวงศ์ตัวอะไรการัน
สอศาลาการันค่ะ
สอศาลาการันถูกต้องเอาอีกหนึ่งคำ ตรงนี้จะมีการันหนึ่งตัวใช่ปะ
ลอลิงค่ะ
ฟิล์ม อะไรคะ
ลอลิงกะลัน
รอเรือ รอเรือค่ะ
ลอลิงกะลัน
ลอลิงลอลิงการัน ครูใบ้เยอะแล้วนะเนี่ย เอาอีกสักคำหนึ่งป่ะ
เอาค่ะ
ไม่เอาเหรอ
เอา
ไม่เอาเหรอ
ค่ะ
เอาค่ะ
เอาค่ะเอาเอค่ะ
เอาอีกคำหนึ่ง คำนี้ตัว
ต่อเต่าการันค่ะ
ต่อเต่าการันนะ
ต่อเต่ากะลัน
เวทมนต์เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวทำกันบ้านได้เต็ม อันนี้นะคะคือภาษาไทยวันนี้มีแค่นี้เองวันนี้วิชาภาษาไทยแสดงว่าต้องไปเปิดใบงานหน้าไหนคะ
ภาษาไทย
เล่มไหน ภาษาไทย งานที่เท่าไหร่แล้ว งานที่หนึ่งเรามานี่แล้วโหทำไมงานที่หนึ่งครูได้3 คะแนนเองเนี่ย มาดูงานที่2ของเรา นักเรียนตรงนี้บรรทัดบนนักเรียนจำไว้นะเดี๋ยวนักเรียนแคปไว้เลยนะคะให้นักเรียนพิมพ์ว่าคำควบ แท้ ตอนนี้ใหญ่ไปหน่อย นะคำควบแท้เดี๋ยวคุณครูไปปรับฟอนต์ให้นะคะคำควบไม่ แท้นะคะ คุณครูเขียนว่าไม่แท้ไปก่อนนะ แล้วเด็กๆไป อันนี้ควบอะไรคะ ควบแท้แต่เวลาพิมพ์นักเรียนเขียนคำว่าคำควบแท้กับควบไม่แท้ไปนะเข้าใจไหมคะ ข้างบนเนี่ยเขาบอกให้ขีดเส้นใต้คำควบแท้กับวงกลมคำที่ควบไม่แท้ทีนี้
ค่ะ
ถ้าทำเป็นใบงานออนไลน์มันจะไม่สามารถทำได้นักเรียน มันไม่สามารถให้นักเรียนเข้าเอามือไปขีดได้ คุณครูก็เลยเปลี่ยนเป็นว่าให้นักเรียนอ่านประโยคทั้งหมดนี้เลย ทั้ง5ประโยคแล้วนักเรียนลองเลือกว่าคำไหนมันเป็นคำควบแท้ ก็เอามาพิมพ์ฝั่งนี้คำไหนควบไม่แท้ให้เอามาพิมพ์ฝั่ง นี้อ่ะครูยกตัวอย่างข้อหนึ่งให้นะคะเดี๋ยวคุณครูต้องไปปรับฟอนต์อันนี้เข้าไปเด็กๆอย่าเพิ่งทำนะเดี๋ยวคุณครูจะทักไปบอกว่าให้ทำได้เนาะอันนี้ยังไม่ได้ปรับฟอนต์นะคะ พี่มานะช่วยพ่อแม่ แขวนรูปภาพครอบครัวไซส์ใหญ่ที่ประตูห้องโถง อ่ะ คำนี้คำไหนเป็นคำควบกล้ำพี่ควบกล้ำไหมลูก
ไม่ค่ะ
มานะ
ไม่ ไม่
ช่วยพ่อแม่แขวน
แขวนค่ะ
คำว่าแขวนค่ะ
แขวนควบแท้หรือควบไม่แท้
แท้ค่ะ
เลยค่ะ
นักเรียนก็มาพิมพ์คำว่าแขวนฝั่งนี้ถูกไหมคุณครูพิมพ์แล้วนะแขวน รูปภาพ เป็นควบกล้ำไหม ไม่เป็นนะลูกคำว่ารูปมันแค่เป็นคำที่ต้องกระดกลิ้นใช่ไหมคะแต่ครอบครัวเนี่ยเป็นไหม
เป็นค่ะ
ครอบ
เป็น
แท้หรือไม่แท้ควบแท้หรือ
แท้ค่ะ
แท้
แพ้ค่ะ
แท้เราก็มาพิมพ์คำว่าครอบครัวตรงนี้ ไซส์ใหญ่ไซส์นี่เป็นไหม
เป็นค่ะ
ควบแท้หรือควบไม่แท้คะ
ไม่แท้ไม่แท้
ไม่แท้
ไม่แท้เราก็เอามาใส่ฝั่งนี้ ที่ประตูห้องโถง คำไหนเป็นคำควบกล้ำ
ประ
ประใช่ไหมเราจะพิมพ์ว่าประหรือประตู
ประตู
ประตูนะ อ่ะแบบนี้เข้าใจไหมคะพอข้อ2นักเรียนก็อ่านใหม่บทความนี้สอดแทรกเนื้อหาที่มีประโยชน์นักเรียนก็ดูว่าคำไหนมันเป็นคำควบกล้ำก่อนแล้วมันควบแท้หรือควบไม่แท้นักเรียนก็พิมพ์ตรงนี้นักเรียนในระบบมันจะไม่คิดคะแนนให้เพราะคุณครูไม่ได้กดเฉลยไว้ เข้าใจไหมคะคุณครูจะไม่ได้พิมพ์เฉลยไว้เดี๋ยวคุณครูจะปริ้นมาตรวจมือ คุณครูจะเข้าไปตรวจเองนะคะตรงหน้านี้นะตรงควบแท้กับควบไม่แท้นะคะ อ่ะ
เขียนไง
เด็กๆแคปไว้ยัง
เดี๋ยวค่ะ
โอเคอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปคำที่มีหอนำ
หอนำยอ
หอหีบ หอหีบมันต้องนำอะไรนักเรียนจำได้ปะ
แคปเอาไว้ แล้วก่อน
หอหีบมันต้องนำอักษรต่ำ ใช่ป่ะ อันนี้เขาทำมาให้แล้ว หอหีบนำลอลิงนักเรียนก็ไปนึกอย่างเช่นคำว่าหลบสมมุตินะ แล้วนักเรียนก็เอามาแต่งประโยค ฉันหลบฝน อยู่ใต้ ต้นไม้
ไม้
แบบนี้ได้ไหมคะอันนี้ก็เป็นประโยคแล้วจบ ได้ปะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะหอนำงอก็เช่นคำว่าหงายใช่ป่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะหอหีบนำยอยักษ์นักเรียนลองไปดูคำมานะตรงนี้คุณครูก็ตรวจให้เองนะคะ ไม่ระบบจะไม่ตรวจให้เพราะฉะนั้นถ้าได้คะแนนน้อยก็ไม่ต้องตกใจแต่คะแนนมันจะเต็ม10อยู่แล้วนักเรียน เพราะว่าข้างล่างเนี่ยคุณครูทำเฉลยไว้อ่ะต่อไปอักษรนำเสร็จแล้วมาดูตัวอะไรลูก จงเติมตัวการันให้เป็นคำที่ถูกต้องเมื่อกี้เราทำไปบ้างแล้วรัตนโกสินทร์อะไรการันนะ ขอรั
ทอรอ
ราชวงศ์อะไรการันนะลูก
ศอศาลาการันต์
สอศาลาการัน มีอะไรอีกนะที่เราเฉลยแล้วเวทมนต์
เวทมนต์ค่ะ
ตอเต่าการัน
ตัว ต่อเต่าการันฟิล์มมาลูกฟิล์ม
ลอลิงการันต์
ลอลิง
นักเรียนก็แค่เข้าไปพิมพ์แบบนี้ ทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไป มาเป็นข้อสอบคราวนี้
ข้อสอบ
คุณครูไม่คลิกเยอะแล้วนักเรียนคลิกแค่ตรงกอไก่ขอไข่อะไรนี้พอนะเข้าใจไหม เมื่อก่อนคุณครูจะทำทั้งประโยคแล้วเวลาปริ้นออกมามันขยับนะครูก็เลยปริ้นแบบนี้ ข้อใดมีคำควบกล้ำมากที่สุดอันนี้เขาไม่ได้ระบุว่าควบกล้ำแท้หรือไม่แท้เพราะฉะนั้นให้นับหมดทุกคำแล้วในเรียนก็นับว่า อันไหนอย่างเช่นอันนี้ปรีชาโดนปรักปรำคำว่าปรักปรำเนี่ยนับเป็น1นะคะเข้าใจไหมคะปรีชา1ปรักปรำ อีก1แกล้งครูใช่ไหมก็เป็น1 2 3 4แสดงว่ากอไก่มี4คำ ใช่ไหมอันนี้มันเขียนไม่ได้ นักเรียนอันนี้ก็บรรณมิชาปรบมือให้เพื่อนที่ร้องเพลงเพราะอันนี้มีกี่คำนักเรียนก็เขียนไว้คิดไว้แล้วก็เลือกข้อที่ มันมีเยอะที่สุดสมมติคุณครูนับแล้วครูว่ากอไก่เยอะสุดคุณครูก็ติ๊ก เข้าใจไหมคะ อันนี้หมีแพนด้าตัวใหญ่นอนหลับอยู่บนสนามหญ้าอักษรนำอักษรนำมี3ประเภทใช่ไหมคะ คือ อะไรลูก อนำยอใช่ไหมออ่างนำยอยักษ์หอหีบนำอักษรต่ำ ใช่ไหม แล้วก็
ต้องแคปอย่างนั้น
อักษรสูงนำอักษร ต่ำ อักษรกลางนำ เด็กๆต้องนับให้หมดนะคะ ต่อไปอันนี้ให้เติมคำที่มีตัวการันให้ถูกต้อง อ่ะโอเคเสร็จแล้วกด finish